สวัสดีครับ นี่ มุมนี้เลยนะฮะ มุมนี้เลยเรายังอยู่กันที่ จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองนะฮะ ให้ชมวิวแบบนี้เลยนะฮะ เราอยู่กันที่นี่ห้องน้ำนะฮะ ตรงนั้นเป็นลานกลางเต็นท์นะฮะ มีห้องน้ำมากมายนะฮะ ด้านนี้เป็น วัดนั่นเองนะ แม่ดูเหมือนแบบ แต่เขาเรียกดูเหมือนเป็นสถานที่จุดกลางเต็นท์ได้เลยนะ แต่เป็นวัดผาไทยนั่นเองนะฮะ ที่เขาก็อยากให้นักท่องเที่ยวแวะเข้ามาในวัดแล้วก็มาถ่ายรูปกัน นะฮะ บริเวณนี้ได้ด้วยนั่นเองนะฮะ ให้ชมสามร้อยหกสิบเลย แล้วก็ใช่ไหมแต่วิวมันดีสุดๆเลยนะฮะ เนี่ยโอ้ยแล้วก็ลมสบายมาก เย็นสบายมากเมื่ออยู่ในวัด นั่นเอง โอ้โห เจ๋งจริงๆนะฮะ แล้วถ้าเดี๋ยวมองเห็นบริเวณไกลๆโน้นนะฮะ ก็จะเป็นลานนะฮะสำหรับกางเต็นท์ แต่ว่าก็จะ สำหรับพระนะฮะ มาเหมือนแบบ มากางเต็นท์อ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร <laughs> นะครับ สามารถกางเต็นท์ได้ตามบริเวณนี้เลย แม่เจ๋งจริงๆ เดี๋ยวผมพาเดินชมนิดนึงแล้วกัน ตอนนี้ก็มีสระบัวด้วย นี่ นี่นะฮะ ซึ่งอากาศน่าจะเย็นสบายนะ แล้วก็มีโบสถ์สวยงาม นี่ฮะ โบสถ์อยู่ไกลๆนะนะฮะ สวยงามนี่ วัดผาไทย นะครับ อยู่เขาเรียกอำเภอผาไทยนี่แหละ อืม ก็คงจะ อยากให้คนเข้าวัดมากขึ้นด้วย นี่มีจุดชมวิวที่สามนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูแป๊บหนึ่งนะ นิดเดียว นี่ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ทางวัดก็เนี่ยยังทำพื้นที่อีกเยอะเลย <laughs> นะพื้นที่อีกเยอะเลยนะฮะ ที่แบบว่าก็มาทำกิจกรรมกางเต็นท์นะฮะ เขาเรียกว่าพระธุดงค์แล้วก็มา เขาเรียกอะไรจำพรรษาเหรอ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง น่าจะก็เนี่ยกันที่นี่ โอ้โห นี่นะครับ มีเนิน <laughs> โดยถ่ายรูปสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็เนี่ยเป็นมุมที่ แต่ไม่รู้เขาให้กางเต็นท์ไหมนะในอนาคตนะฮะ ตอนนี้เขาบอกว่าพอเป็นโควิดแล้วเนี่ยก็ ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เตรียมไว้ก่อน นี่ นี่ก็จะเป็นศาลานะฮะ นี่ทำกิจกรรม ภายในวัดนั่นเอง เดี๋ยวให้ชม โอ้โห แต่ว่าวิวนี่มันคือแบบ สุดๆไปเลยนะฮะ นี่ วิวคือสุดๆไปเลย นี่นะฮะ แม่ได้มุมมองนะฮะโอ้โห ผาสลับซับซ้อนคืออันไหนเป็นอันไหนก็ไม่รู้แต่ก็ก็ประมาณเหมือนแบบโซนนั้นก็น่าจะไปทางแบบทุ่งแสลงหลวงไปทาง อ่า อ่าเพชรบูรณ์หรือเปล่านะฮะ เนี่ยฮะโอ้โห ลานนี้มันช่างน่ามากางเต็นท์มากเลย นะฮะนิ่มๆแบบนี้นะอยู่มุมนู้นนะไม่ร้อน แล้วก็ชมวิวแบบนี้เลยนะฮะ มันช่างแบบ สวยงามนะฮะก็ ยืน ถ่ายรูปกันบนนั้นนะฮะเป็นเพิงนิดนึง นะครับ แล้วก็ชมวิวแบบนี้เลยนี่ โอ้โหดูดิฮะ เทือกเขาสลับซับซ้อนกันแบบสุดๆเลย ฮะ แม่นี่ฮะถึงบอกนะฮะจังหวัดพิษณุโลกนี่ก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายที่ก็ยังค่อยๆเริ่มให้เห็นกันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้ขึ้นขึ้นทางฝั่ง เนินมะปรางคือฝั่งทางทิศตะวันตกนั่นเอง นะครับ ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็น เขาเรียกว่าถนนหมายเลขสิบสองใช่ไหมอ่า ก็จะไปอย่างที่บอกนะครับไป ภูหินร่องกล้าอะไรอย่างเงี้ย นะก็จะเป็นคงน่าจะเป็นโซนนู้นนะมั่วๆนั้นใช่ไหม โอเคไงแค่นี้ก่อนละกัน สวัสดีครับแม่พอดี ผ่านแล้วเห็นแล้วมันดูน่าสนใจเลยมาให้ชมกันนะฮะ แม่เจ๋งจริงดูดิฮะ โอ้ถ้ามันเป็นลานกลางเต็นท์นะ <laughs> ขอพระสักหนึ่งคืนอะไรอย่างงี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ